สวัสดีค่ะ วันนี้แตงน้อยร้อยเอ็ดจะพาทุกคนมาอบไข่ตั๊กแตนนะคะ เราเตรียมภาชนะเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นกระบะนะคะ แล้วก็ขุยมะพร้าวแบบชุ่มนะคะ ขุยมะพร้าวแบบชุ่ม แล้วเราก็จะใส่แบบนี้เลยนะคะ เราไม่ใส่ทรายนะคะ รอบนี้เราไม่ใส่ทราย เราจะใส่เพียงขุยมะพร้าวนะคะ เราจะใส่เฉพาะขุยมะพร้าวรอบนี้เราไม่ใส่ทรายนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วข้างใต้นะคะ กดให้แน่นที่สุดเท่าที่จะแน่นได้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่ไข่นะคะ เราก็จะเกลี่ยไข่ให้ทั่วนะคะ เกลี่ยไข่ให้ทั่วขบะเลยนะคะ พยายามอย่าให้ไข่ชิดกันมากนะคะ เกลี่ยไข่ให้ทั่ว หลังจากที่เราเกลี่ยไข่เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ฉีดน้ำนะคะ ฉีดน้ำใส่ไข่พอชุ่มนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเอาขุยมะพร้าวกลบ เราก็เอาขุยมะพร้าวที่ชุ่มนะคะ กลบอีกทีนะคะ กลบให้มิดอย่าให้เห็นไข่เลยนะคะ กลบให้มิดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทำไข่ชั้นที่สองนะคะ เราก็จะเอาไข่ใส่อีกทีนึงเนาะ เราก็เรียงไข่ใส่อีกชั้นหนึ่งนะคะ ทั้ง